ปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น บางทีก็ยากที่จะหาคำอธิบายนะคะ เพราะแม้แต่นักวิทยาศาสตร์เอง ก็ยังไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์เหล่านี้ได้เลย สวัสดีค่ะ Long MAR Do วันนี้จะพาคุณไปพบกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แม้แต่นักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถอธิบายได้ อันดับที่ 5 เรื่องของผี เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานาน ว่าผีมีจริงหรือไม่ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์มีการอธิบายเกี่ยวกับการเห็นผีไว้อย่างมากมาย อย่างเช่น ความผิดปกติทางจิต ภาพหลอน การอุปทานหมู่ แม้แต่ในหลายๆ ครั้ง ในบางเหตุการณ์ก็ไม่สามารถใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้ ดังนั้น เรื่องผีก็ยังเป็นเรื่องลึกลับที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนต่อไป แต่ทางด้านวิทยาศาสตร์ก็ได้บอกอะไรเราไว้หลายอย่าง และหลายแง่มุมในเรื่องของผี หรือที่ทางนักวิทยาศาสตร์เองเรียกว่าสิ่งที่มองไม่เห็น ได้อธิบายไว้ดังนี้ ในแง่ของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งนักวิจัยเรื่องลี้ลับค้นพบว่าสถานที่ถูกผีสิงที่พบเห็นบางแห่งทำให้เกิดการอ่านข้อมูลทางแม่เหล็กไฟฟ้าแปลกไป นั่นหมายความว่าถ้าค่าของแม่เหล็กไฟฟ้าสูงขึ้น แสดงว่ามันสามารถจับพลังงานบางอย่างได้ เพราะผีหรือวิญญาณจะมีพลังงานบางอย่างที่สามารถดูดแม่เหล็กได้นั่นเอง และต่อไปในแง่ของคลื่นเสียง เสียงของผีนี้มีคลื่นความถี่ต่ำกว่าที่มนุษย์อย่างเราเราจะสามารถได้ยิน แต่คลื่นเสียงของผีนี้สามารถจับได้ด้วยเครื่องตรวจจับคลื่นเสียงนะคะ และก็มีหลักฐานจากวิศวกรชาวอังกฤษว่าคลื่นเสียงนั้นอาจส่งผลร้ายต่อมนุษย์ได้นะคะ และในแง่ของสารพิษสำหรับคนที่มีการสัมผัสสารพิษ มีคำอธิบายที่เป็นไปได้ว่าจะทำให้เกิดการเห็นผี เช่น พิษคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความหลอน และมีปรากฏการณ์แปลกๆที่อธิบายไม่ได้ เช่น วัตถุที่เคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง และเสียงแปลกๆที่ตามมา เรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ยากที่จะอธิบายนะคะ ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ แต่เราก็ไม่ควรลบหลู่จะดีที่สุด และควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันดับที่ 4 เดจาวู คำว่าเดจาวูเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าเคยเห็นแล้ว ซึ่งมันคือความรู้สึกแปลกๆที่ทำให้เราคิดว่าเราเคยเจอหรือผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้วนั่นเอง ถึงแม้เดจาวูจะถูกจัดให้เป็นอาการทางจิต แต่ในหลายๆครั้งกลับพบว่า ผู้คนที่ประสบกับเหตุการณ์เดจาวูสามารถจำเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วได้อย่างแม่นยำ จนกลายเป็นเรื่องที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ เพียงแต่มีทฤษฎีที่สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของอดีตชาติ พลังจิต โลกคู่ขนาน หรือแม้แต่อาการคิดไปเอง แม้ปรากฏการณ์นี้จะดูจับต้องได้ยาก แต่นักวิทยาศาสตร์กลับทำการทดลอง จนสาวไปถึงต้นกำเนิดของมันได้แล้วในระดับหนึ่ง โดยอากิระโอคอนเนอร์ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูว์ของสหราชอาณาจักร เป็นหนึ่งในผู้ที่พยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ โดยการทดลองกับอาสาสมัครในการจดจำ2รอบ สรุปว่า เดจาวูเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสมองในส่วนการตัดสินใจ ไม่ใช่ความทรงจำ คำอธิบายที่เป็นไปได้คือ สมองส่วนการตัดสินใจนั้นทำหน้าที่ตรวจสอบความทรงจำของเรา เพื่อมองหาจุดที่ไม่ชอบมาพากล เวลารื้อฟื้นความทรงจำ และเมื่อพบสิ่งผิดปกติบางอย่าง จึงทำให้เกิดอาการเดจาวู ทีมนักวิจัยเชื่อว่าการเกิดเดจาวูเป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งชี้ว่าสมองส่วนการตัดสินใจที่คอยตรวจสอบยังสามารถทำงานได้ดีอยู่ ซึ่งทฤษฎีนี้สอดคล้องกับการที่นักวิทยาศาสตร์พบว่าคนวัยหนุ่มสาวนั้นมีโอกาสเกิดเดจาวูมากกว่าคนที่มีอายุมาก เพราะระบบการตรวจสอบในสมองของคนอายุมากๆทั้งหลายนั้นอาจจะเริ่มทำงานน้อยลงแล้ว ดังนั้นผู้สูงอายุจึงไม่ค่อยเกิดอาการเดจาวูและมีการจำอะไรที่ผิดพลาดบ่อยๆ แต่ในอีกแง่หนึ่ง คนไม่เคยรู้สึกถึงเดจาวูเลย ก็อาจมีระบบสมองที่ดีมาก เพราะระบบตรวจจับการทำงานทำงานได้ดี จนไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรเลย จึงไม่เกิดเดจาวูนั่นเอง ความจริงเป็นเช่นไรกันแน่ ก็ยังไม่มีใครรู้ได้ คำอธิบายทั้งหลายที่กล่าวมานี้ ยังคงต้องทำการทดลองหาหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อจะนำมาซึ่งข้อสรุปที่ชัดเจน รัดกุมจริงๆ ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าใช่แล้วด่วนสรุปไปเองนะคะ อันดับที่ 3 ภาพนิมิตใกล้ตาย มีหลายครั้งที่ผู้ที่กำลังใกล้ตายบอกเล่าประสบการณ์ถึงการเห็นภาพต่างๆ เช่น ภาพอุโมงค์ที่มีแสงสว่างที่อยู่ปลายอุโมงค์ ความรู้สึกเหมือนกำลังบินได้ หรือการเห็นใบหน้าของคนที่เรารัก ซึ่งปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่า Near-death Experience และสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ก็คือ ทำไมผู้ป่วยบางคนถึงสามารถจดจำรายละเอียดที่เกิดขึ้นกับพวกเขาณเวลาที่พวกเขาใกล้ตาย แม้มันจะเป็นรายละเอียดที่เล็กที่สุดก็ตาม อันดับที่ 2 การหยั่งรู้ บางครั้งเราอาจเรียกว่านิมิตหรือสัมผัสที่ 6 ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าทำไมบางคนถึงเห็นภาพที่ปรากฏขึ้นมา และภาพเหล่านั้นก็กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในอนาคต แต่ก็มีไม่น้อยที่เราพบว่าคนที่เกิดนิมิตเหล่านี้เป็นเพียงผู้ที่มีปัญหาด้านจิตเท่านั้นเอง อันดับที่ 1 ผลของยาหลอก อธิบายง่ายๆก็คือ การที่หมอหลอกให้เรารับประทานยาที่ว่างเปล่า แต่มันกลับช่วยให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผลของยาหลอกเป็นหนึ่งในคำถามที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ในทางวิทยาศาสตร์ แต่มันดีไม่น้อย ถ้ามีการพิสูจน์ได้ว่า มนุษย์สามารถรักษาตนเองจากโรคร้ายแรงได้ด้วยจิตใจของพวกเขาแล้วก็ มันเป็นการพิสูจน์พลังงานความสามารถของมนุษย์ที่ยากจะหยั่งถึงจริงๆ ซึ่งในบางกรณีการรักษาแบบใช้ยาหลอกถือว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการรักษาแบบปกติเลยทีเดียว แล้วผู้ป่วยแบบไหนถึงจะใช้ยาหลอกได้ผล ส่วนใหญ่แล้วการใช้ยาหลอกจะนิยมใช้กับอาการป่วยที่วัดเป็นรูปธรรมไม่ได้ อย่างเช่น อาการซึมเศร้า ความผิดปกติของการนอนหลับ ไปจนถึงอาการลำไส้แปรปรวน และอาการเจ็บปวดต่างๆ เคยมีการศึกษาเรื่องยาหลอกเมื่อสอบถามถึงความรู้สึก ผู้ป่วยหลายคนกลับรู้สึกดีขึ้น เทียบเท่ากับการได้รับยาจริงเลยทีเดียว ในขณะที่นักวิจัยกำลังหาคำตอบว่าผลของยาหลอกเกิดจากอะไร มีคำอธิบายที่น่าสนใจคือ ยาหลอกอาจจะไปกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับมอร์ฟีน เป็นเหมือนยาแก้ปวดธรรมชาติจากสมอง จึงเป็นข้อสังเกตว่าสาเหตุที่ยาหลอกมักจะใช้ได้ผลกับการเจ็บป่วยที่วัดไม่ได้เป็นรูปธรรม เพราะกลไกที่ซับซ้อนของร่างกายมนุษย์ อาจจะสามารถเยียวยาตัวเองได้จริง โดยอาจจะต้องมีตัวกระตุ้น ซึ่งในนี้ก็คือยาหลอกนั่นเอง เห็นไหมล่ะคะว่าโลกของเรานี้มีเรื่องราวให้น่าค้นหามากมาย หากอยากไปค้นหาพร้อมๆกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ